สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม สุโขปุญญศักดิ์ การสะสมบุญนำสุขมาให้ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมแมวดำ285 แชลเนล ขอภูมิใจเสนอคาถา อยู่ยงคงกระพัน คงค้อนครับ นั่นก็คือคงค้อนคงไม้ไม้ทุกชนิด จะทำอันตรายแก่เราไม่ได้ครับ คาถาก็ไม่ยาวครับ จดจำกันง่ายๆ ตั้งนะโมสามจบขึ้นมาก่อน แล้วก็ว่าคาถาดังนี้ครับ สักเค สุวายัง รัตนัง ปุริตังนะโม สังฆังอัตถิ ตถาคเตสหะ สักเค สุวายัง รัตนัง ปุริตังนะโมสังฆังอัตถิตถาคเตสหะ สักเค สุวายัง รัตนัง ปุริตังนะโมสังฆังอัตถิตถาคเตสหะ สักเค สุวายัง รัตนัง ปุริตังนะโมสังฆังอัตถิตถาคเตสหะ สักเค สุวายัง รัตนัง ปุริตังนะโมสังฆัง อัตถิตถาคเตสหะ สักเค สุวายัง รัตนัง ปุริตังนะโมสังฆังอัตถิตถาคเตสหะ สักเค สุวายัง รัตนัง ปุริตังนะโมสังฆังอัตถิตถาคเตสหะ คาถาบทนี้เรียกว่าคาถาคงค้อนครับ เมื่อเวลาเรา จะใช้ให้ภาวนาให้ได้7คราบนะครับ หรือว่า7ทีนั่นแหละครับ ก็จะกัน ค้อน ที่จะมาตี ค้อนที่จะตีเรานั้น ก็จะไม่มีความรู้สึกเจ็บปวด หรือแตกหัก กระดูกร่างกายของเราก็จะเป็นคงกระพันคาถาบทนี้ดีนักแหละครับ เมื่อเรามีการต่อสู้ สู้ด้วยค้อน ก็จงใช้ บทนี้ป้องกันค้อนนะครับ ถ้าเราสู้ด้วยมีด ก็ต้องใช้อาคาถา ที่เกี่ยวกับ การเสกครับ คาถาเสกของกินคงมีดนั้น เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าสู่เป็นวิทยาทานในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามรับชมรับฟังครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแมวดำ285 แชลเนลได้ทำคลิปดีๆ เกี่ยวกับคาถาอาคม นี้อีกต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ